อย่าไม้เข้าไปแผงกลางเลยไม้แผงกลางเลยแผงกลางเลย
ปล่อยเกิดก็ได้เราก็รวมกันอ่ะ
เขาเกิดนะ
ปล่อยหมดเลยแหละ
ใช่
L A D L A D
ไอหมวกอยู่ไหน
โหลใครจะเอา AD ไหมเนี่ย
หนูไปซื้อมาแล้ว20 อัน
ไหนว่ามีแต่เสียงไม่เห็นตัว
นี่ไงรองเท้า
แถวเอาของแกงค่ะ
เหมือนเด็ก
เขาต่อแถวกันอยู่เนี่ย
เหมือนเด็ก
เพน4ก่อ4
L A D
อะไร
ทำไมโดนด่าอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่บามึงปะ
จะมาขอเกาะ
พี่พายหนูกิฟของให้เลยได้ไหมกลัวไม่ทันอ่ะ
คืออะไร
ขอบคุณครับ
โอ้ยวันนี้เราล้านเราล้านวันนี้เราเยอะเราล้าน
เพน7
ใช่เรามาให้มีคนฝากมาให้พี่ล็อกฝากมา
ล็อกกี้อะเหรอ
ล็อกกี้ใช่แล้ว
มันเอาของไอ้ฟาร์มมาให้กูแน่เลย
ตูเลนเอาเอดีกับจอนบอย
ของฟรี
โอเค
มันเอาของไอ้ฟาร์มมาให้กู
ของฟรีนี่เหรอ
จอยอยู่ไหนวะ
เอาอะไรบ้างพูด
เอาหมด
เมื่อกี้กูเจอที่ตู้บอกฝากของให้ไอ้หมวงหน่อยเขาก็กีมาล่ำเลย
มีใครเอา AD ไหม
เอา100 อันมากินมา
น้องเปชุบกันพรุ่งนี้เลยดิ
ใช่
ไอ้กูให้ซ้ำเปล่าวะ
ขอบคุณค่ะ
เล่นได้ยังอ่ะ
ได้มา8 อัน
พี่ทูเอาไหม
เกาะจะเหลือถึงกูไหมเนี่ยเอามากี่ตัวเนี่ย
ยาย
มันมีแค่เกาะนะ
ฮัลโหลยายบอกเกาะจะเหลือถึงคนข้างหลังหรือเปล่า
กูไม่ตาย
เดี๋ยวไปลงรูป
ของในตัวไหมพูดด้วยว่ามีเท่าไหร่
มี
ไม่มีเลย
อย่าสิ่งกันมันมองไม่ยาก
จะสิ่งยาย
เป็นผีไงสิงกันอยู่ได้
ไม่ก็เดี๋ยว
เพื่อนมี AD 8 อันพอปะพอเลยใช่ปะ8 อัน
ไม่พอเอาอีก
ยายดูยายดู
เฮ้ยเพลงอินฟลิกมันมาได้ไง
ทำไมหนูได้เพนแค่5ทุกคนได้กันเท่าไหร่หรอ
ไอตู้เอาเกาะ
พี่พายบอกว่าตัวฟรีใช้แค่นี้ก็พอ
ขอบคุณค่ะ
รออะไรเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ไอหมวก ไหนเนี่ย
มี20ละ
เอาเพนมาแบ่งกูดิกูได้เพนมา5 อันเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ชอบแม่งมาขโมยของส่วนตัวกระเป๋าอะไร
แล้วจอน
กระเป๋าอะไรมึงมันไม่ต้องมี
อีเหี้ย
แต่แฟชั่นเล่นได้เหรอ
ใส่ได้ใส่ได้
ถือว่าเป็นค่าส่งของนะ
ใส่ได้แต่ไม่ต้องใส่กระเป๋า
ของใส่นางรำถาวรเลยแล้วกัน
เฮ้ยแต่ว่าหนูไม่เห็นโลโก้เลยนะ
ไม่เป็นไร
คนมีอาวุธอะมีใครเอาเกาะเพิ่มปะ
ไอ้หมวง
ผู้อยู่บนเราล่างเราล่าง
มึงกับกูไม่
โอ้ยวันนี้คนเยอะว่ะตื่น
ใส่สีม่วงเลยไหมล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกข้างหน้าชัดอยู่
วันนี้สีม่วงเยอะนะ
วันนี้เอาสีม่วงเลยกูว่านะ
คือไอไปไอ
เอาเลยไม่อยากเล่นแคบๆกูอ่านหายใจไม่ออก
ได้
ไม่ถ้าไม่
ข้างเดียวกับมึง
ฟังก่อนอะคือถ้าโดนเข้าหลังเราออกนะ ถ้าโดนเข้าหลังเราออก
พวกคนมีอาวุธบอกหน่อยนะถ้าเพื่อนตายอะจะได้ชุบ
สรุปเราเอาม่วงเลยถูกไหม
ฮัลโหลไม้อย่าแทรกไม้อย่าแทรกอาวุธอย่าแทรก
เล่นคนละตัวเลยเล่นคนละตัวเลย
ไม่มึงฟังไม้มึงแยกเล่นคนละตัวเลย ไม่ต้องไปเล่นคู่กันเดี๋ยวมึงแทรกเพื่อนคนที่ต่อย
แทรกบัตรดีกว่า
ไม่ได้เยอะขนาดนั้นมึงอย่าทำอย่างนั้น ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ต้องแยกกันเล่น
มึงอย่าไปเล่นตัวเดียวกันนะไม้
อย่าแทรกอาวุธกันเอง
มันตีกันเอง
ได้
ไปหาแทรกคนที่ต่อยอ่ะ
ไอ้หมวงพูดไปได้เดี๋ยวกูแทรกเลย
ตื่นเต้นเพราะว่าคนเยอะวันแรก
แน่
มึงตายแล้วมึงก็นอนยาวอ่ะแค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูชุบมึงเอง
กูไม่เปต่ออ่ะ
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
เหมือนพวกจนอ่ะใส่รองเท้าข้างเดียว
เจอหน้ากันตลอดเวลาเล่นอ่ะ
นี่ไงไอ้หมวงเขาบอกว่าไอ้พวกจนใส่รองเท้าข้างเดียว
คือมันมาตลอดอ่ะไอ้
เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ละ
ฮัลโหลเพื่อนโดนไป
เป็นสไตล์นะยายนะ
ไอ้บงใส่รองเท้าเดี๋ยวนี้
ใส่รองเท้า
เป็นสไตล์ละ
เออรองเท้าข้างซ้าย
ไม่ใช่
ต้องใส่รองเท้าข้างเดียวเว้ย
ให้แฟชั่นไปใส่รองเท้าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ใส่อย่างนั้นปล่อยแม่งเลย
ถูกแล้วเพื่อนใส่ข้างเดียวถูกแล้ว
ไปเว้ย
สวยนั่นแหละ
แม่งมีข้างเดียวกันหมดเลย3 คน
ไป
เว้ย
ไม่ค่อยมุ่งเลยเฮีย
ไอ้บวงอย่าแทรกไม้นะหมวงแทรกหมัดนะหมวง
ดูเพื่อนด้วยนะถ้าเพื่อนตายอ่ะอุ้ยพี่เขียนทันปะเป๊
เอ้ยไอ้หมัดอย่าต่อยคนเดียวกันนะ
อุ้ยเขาวิ่งไปหาคนอื่นเหรอ
ฮัลโหลยายจะกด
เขาไปเข้าเรียลิสอ่ะ
มันตายอยู่หลังนะ
เซวอตเซวอตอยู่ใกล้ๆเพื่อน
กรุ๊ปหน่อยกรุ๊ปหน่อยเซวอตอยู่
เอ้ยชุบเพื่อนหน่อย
ค่อยๆเกม
เห็นเพื่อนรีบชุบนะเซวอต
โอ้โอ้โอ้หมัดกูไม่ออกเลยจ้ะ
กูข้างล่างคนนึง
เซวอตเห็นเพื่อนแล้วชุบด้วยใครตายแล้วเข้าวอด้วย
ตายตายตาย
เล่นโซนนี้เล่นโซนนี้คนนี้ก็จะชุบคนนี้ชุบมาหากูหน่อยตรงกอง
จุ่ม
มาบง
กูจุ่ม
บงถอยมาถอยมาปล่อย
เฮ้ยเข้าตัวเดียวกัน
ของเล่นเลย
เขาชุบข้างล่างเยอะ
พี่จุ่มบูมา
ตัวชุบได้
มานี่มานี่มามาอีกมานี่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 
ยืนให้
มีเจแล้ว
พี่จุ่มตามเสกมาตามเสกมา
เกิดแล้วไปชุบเพื่อนเกิดแล้วไปชุบเพื่อนเซวอต
อะไรนะ
บูทแบบบูทยาวบูทยาวบูทยาว
เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่
ไม่ตีมีหน้ากูไม่มีเลยเด็ก
เล่นได้ค่อยๆเล่น
ดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วยเซวอตเพื่อนตายแล้วรีบชุบรีบชุบ
เฮียเกือบโดน
อย่าเล่นคนเดียวนะเล่น2-1นะ
ตายนะกูตายนะ
รับตายแป๊บนึงกูเห็นรับตายกลางไฟข้างล่างหยุดหน่อย
คนไม่มีอาวุธเตรียมชุบเพื่อนด้วยเซวอต
เฮ้ยชุบยังวะ
ไปได้ป่ะไปได้ป่ะ
เอา
เอาจะชุบขอมีดมาคนหนึ่งขอมีดมาคนหนึ่งเขาชุบเพื่อนอยู่สองคนฮัลโหล
สวยสวยสวยบง
ได้
สวยสวยสวย
เขาชุบเพื่อนอยู่เขาชุบเพื่อนอยู่
มาจุ่มจุ่มอาทิตย์ให้มาจุ่มจุ่มตรงนี้
ไม่กัน
จุ่มข้างล่างจุ่มข้างล่างข้างล่าง
ไม้มาแทรกหนูคนหนึ่งได้ไหมไม้มาแทรกหนูคนหนึ่งได้ไหม
ตามเสียงมาเลยดิเฮ้ยตามเสียงมาหน่อยคนหนึ่งดิอาวุธอะฮัลโหลเฮ้ยอาวุธตามเสียงคนหนึ่ง
ฮัลโหลเฮียบงตีโดนเฮียบงตี
เฮ้ย
ชุบเยอะนะ
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อย
เขาเกิดย้ายไปเขาเกิด
ชุบให้หน่อยชุบให้หน่อยชุบให้หน่อยชุบให้
เพื่อนด้วยนะเซวอส
เขาตื่นนะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเยอะ
โอ้ยโดนติดอะไรนักหนาเนี่ยโอ้
ได้
ปล่อยให้
มาฆ่าคนนึงมาฆ่าคนนึงมา
ได้
จุ่ม
เขาชุบนะ
ให้ยายไปเล่น
ครบหน่อยครับครบหน่อย
ครบหน่อยครบหน่อยเจวอส
เพื่อนกูตายนี่
กูไปเล่นตรงอื่นนะ
ชุบยังอ่ะ
ชุบแล้วมาชุบแล้วมาชุบแล้ว
ได้หน่อยได้หน่อย
มือเปล่าอ่ะมือเปล่าคอยชุบเพื่อนด้วยนะมือเปล่าอ่ะเซวอส
มันติดไม่หมดสักทีวะ
มีเล่นมีเล่นใครเล่นกัน
ปาไม่ได้ครับผมนี่ปามา
ซีออกไป
เจซีฮัลโหล
โอเคน้องเปพี่ขอโทษ
ปากลามปากลามขอคนนึงได้ไหมคะ
จอนมาตรงนี้จอน
เปลี่ยนเป็นบักหลังโฟกัสปิดตัวชุบได้ไหม
ปล่อยวงนัวไม้เลย
เล่นด้วยเนี่ยมาเล่นเลยดิ
เซวอสเป็นไปได้เดินไปเล่นข้างบนเดินไปเล่นข้างบนด้วยเดินไปเล่นข้างบนอย่าอยู่แต่ข้างล่าง
เขาชุบเพื่อน
มาพี่ยบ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 
มาได้นะ
ฮัลโหลพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาชุบ
เฮ้ยเพื่อนตาย
ชุบให้ชุบให้เล่นเลยใครมีอาวุธเล่นเลย
ชุบให้หน่อยชุบให้หน่อย
เออ
ชุบหนูดาวเอาชุบหนูดาวชุบหนูดาวด้วย
กันไว้กันไว้กันปักหลังไว้
เอ้ยฮัลโหลชุบให้หน่อยชุบให้หน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ขัดให้หน่อยดิ
อาวุธตามมาเลยดิคนนึง
ฮัลโหลกูกลับมาถือไม้ก่อนนะ
โอ้กูตายอีกแล้ว
สวยเยอะ
เฮ้ยหมวงขอโทษหมวงช่วยหมวงหน่อย
พี่ชุบพี่ชุบ
เขายังอยู่นะเขายังอยู่เขายังอยู่มิว
จุ่มจุ่มถือไม้ได้ป่ะจุ่ม
ฮัลโหลเพื่อนตายตรงนี้เออ
เล่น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 ไอ้นี่ก่อน
ได้ตีมาตีเลยเดี๋ยวเขาต่อยให้เขาต่อยให้
ดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วย
ชุบเยอะเนี่ย
ไม้กูคงมันเล็งได้มั้ง
นี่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 ตรงกลาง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 
ตรงกลาง
ตัวที่ไป
เฮ้ยอยากมีไม้ว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาตรงนี้กูหน่อย
นี่มานี่มานี่ขอปากคนนึงเขาพี่เอ้ยมองหนูบูทพี่มาหนูบูทพี่มาหนูบูทมาหนูบูทมาหนูบูท
เฮ้ย
ด้านล่าง
ไอ้จุ่มโฟกัส
พี่ ใครมี
ปิดหน่อยนะ
ปิดหน่อยดิ
โอ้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 ยนัวนัวนัว
ให้เจนให้เจนให้เจน
ด้านล่างนะเนี่ยเซวอสกลับไปเล่นข้างบนกลับมาเล่นข้างบน
ตรงนี้
จอนถือไม้
มาปิดตัวชุบหน่อยได้ไหมป่าปิดชุบหน่อยดิ
สองคนเลย
กูถือไม้
เดี๋ยวกูต่อยเซให้จุ่ม
ถือไปเพื่อน
เอาป่ามาปิดตรงนี้
ใจเย็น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 
ไปเล่นกลางกล่องเซวอตเซวอตได้ยินไหม
หมวงมาหมวง
ดึงไปเล่นกลางกล่องให้หมด
เอาปะสูเอาปะสู
เนี่ยยืนให้อยู่อีกคน
หมวงออกให้
ยืนให้ยืนให้ยืนให้
กูเหนื่อยว่ะ
นะมาตีแทรกได้นะไม้
เดี๋ยวมีไม้อะ
เขาเอาไปชุบนะครับ
กันให้หน่อย
หลุดจะบ้า
แต่ว่าชุบชุบชุบ
เซวอตชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ตายตายตาย
ตื่นแล้วพี่ตื่นแล้วชุบแล้ว
มานี่มา
ตั้งกันนะครับ
ไป
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเห็นเพื่อนนอนไหม
โอ้ยแม่งซอมบี้จัดเลย
เด้งศพด้วยเวลาตายเด้งศพด้วยเพื่อนมองไม่เห็นศพ เล่นพูดกันด้วยเซวัตมึงจะเล่นอะมึงพูดกันด้วย
เขาชุบต้องเสา
เขาชุบอยู่นะเขาชุบขอบนอกอยู่เขาชุบขอบนอกอยู่ครับมิวมิวมิวมาปิดหน่อยได้ไหมเขาชุบ
เตะกูเตะ
ไปชุบเพื่อนให้ใครใครอาวุธอ่ะบงไปบงไปบงไป
ไปวงมาโอ้ยวงเจ็บวงเจ็บวงเจ็บ
วงมานะ
เข้ามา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 บีบเข้ามาบีบเข้ามาเซวัต
พี่คมให้ไป
เดินเข้ามาเดินเข้ามา
จุ่มเอาจุ่มตรงนี้จุ่มข้างล่าง
ตรงไหนพี่
กลับมากลับมากลับมาที่เดิมที่อยู่หลังซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือมึง
เดินทั่วแมปหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขัดให้พี่หมวงขัดให้ขัดให้สวยสวยสวย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ป๋า
ตายตายตาย
เขาชุบอยู่ปากหลามมานี่หน่อย
เขาชุบเขาชุบเขาชุบ
เอ้ยมาปิดหน่อยดิป่าป่าปิดหน่อย
มาถีบ
ป่ามาหน่อยป่ามาหน่อย
บูทมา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 เลย
เดี๋ยว
เตะให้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 
ติดกันไว้ก่อน
ไปไป
รอบงรอบงรอ
มามาเล่นกับคนละตัวได้ไหมปากหลามคน
มันต่างระดับไป
ยามมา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 
อาซีเตะซีเตะซี
ให้หนึ่งสอง
ใช่ไหม
สวยครับ
วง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 
ฮัลโหลวงนะวงนะวงนะ
ไม่มีตื่นอีกนะ
พี่ปันตลก
ต่อยหมดอึ๊บ
กลับมารวมกับเพื่อน
เขารีด้านล่างอ่ะนั่นน่ะเห็นปะเขารีฟรีอ่ะตรงนั้น
ตอนหลัง
ต้องกล่องเขาชุบอะ
กลับก่อนเดี๋ยวกลับกลับกลับเร็วกลับเร็ว
ที่ซ้ายมือนะ
รวมหน่อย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 
มาแล้วมาแล้วยืน
ปากหลามปากหลามสวยบูทไป
อย่าต่อยอย่าต่อย
มานี่คนหนึ่งมานี่คนหนึ่งมานี่คนหนึ่ง
ใจเย็นออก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 ให้เล่นสองคน
ไม่เป็นไรบงเล่นเลยบงชิวๆป๋ามานี่ตามมาตามมา
ขอเพื่อนร่วมหน่อยดิขอเพื่อนร่วมหน่อย
เฮ้ยเพื่อนตาย
มิวลง
ถือไม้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 เข้า
รวมก่อนรวมกันก่อนรวมก่อนรวมก่อน
ใครของหมดเปล่า
เออตาม
ใครของหมดไหม
เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเอง
ถ้าเขาวิ่งออกไปปล่อยเลยนะให้เขากลับเข้ามาโดนปิดในวง
เกือบโดนในจุ่ม
เสียแล้ว
ตายตายตาย
รวมหน่อยมิ้วรวมหน่อยรวมหน่อยรวมก่อน
ข้างหน้าเพื่อนเล่นแล้วข้างหน้าเพื่อนเล่นแล้ว
จุ่มมา
เข้าวอกดโอเข้าวอ
จุ่มมาจุ่มมา
เหลือเยอะมาก
ถือเปล่าไว้
แทงได้นะยายมาแทงได้หนูต่อยให้อยู่มานี่ยาย
ชุบชุบเลยชุบเลยชุบ
มาบูได้นะมาบูได้นะเขาตายแล้วเนี่ย
โอ้กดโอเข้าวอกันใหม่ด้วยนะกด
มาบูหน่อยอาวุธอะ
ปากกามีใครมีมาก
ไอ้จูมันไปข้างในตอนนั้นน่ะ
รวมกันหน่อยดิรวมกันหน่อยดินิ้วรวมหน่อย
มีคนชมนอกวงนะมีคนชมนอกวง
มีคนมานี่หน่อยปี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 หน่อย
ยืนยืนยืน
ต้องเล่นว่ะ
อย่าไม้เข้าไปแผงกลางเลยไม้แผงกลางเลยแผงกลางเลย
ปล่อยเกิดก็ได้เราก็รวมกันอ่ะ
เขาเกิดนะ
ต่อยหมดเลยแหละ
ไม่ว่าปล่อยสีขาวเกิดก็ได้นะเว้ยเขาไม่มีอาวุธอ่ะเราแค่ปิดสีน้ำเงินกับสีม่วงก็ได้แล้วปะเขาไม่มีอาวุธ
รอวงรอวง
อาวุธเขาน้อยอ่ะ
เฮ้ยใครวิ่งมา
ปิดน้ำเงินก็ได้นะไม่ปิดน้ำเงินก็ได้นะเขารีเพื่อน
เพื่อนชุบให้เพื่อนชุบใครชุบวิ่งปิดก็ได้นะ
โคบให้
ขายได้เลย
ไม้เข้ามาตรงกลางเลยไม้มาตรงกลางตรงกลางเลยไม้อ่ะ
เฮ้ยไอ้วงตาย
ทำไมแบบมันชอบขึ้นไม่ได้กด ESC
ดูเพื่อนดีๆดูเพื่อนดี
อย่าลงมาเองอย่าลงมาเอง
เขาชุบเต็มเลยขอบวง
ปามาดิข้างหลัง
ยืนยืน
ถือไม้อยู่ถือไม้อยู่
เออมาเล่นได้อยู่ใน
แป๊บนึง
เป็นนักวง
ใครจะชุบนักกันหน่อย
เฮ้ยมิวชุบขอบมิวชุบขอบไว้เดี๋ยวกันให้
เอารูบี้ก่อนละกัน
ชุบขอบวงตรงกูคนนึงข้างหลังมีใครเห็นปะ
เฮ้ยนัวกันนะเนี่ย
เออเออเออ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายเพื่อน
ๆชุบให้
ช่วยหน่อย
ยืนยืนยืน
cover หน่อยช่วยหน่อย
หมวงสีม่วงชุบอีกหนึ่งหมวง
เขาเกิดพี่
รอตีรอตีรอตี
กลางเยอะไอจอระเบิด
ระวังระวัง
ปิดให้ปิดตัวชุบให้ตรงกลาง
ระวังออกวงนะระวังออกวงเขาจะรีเพื่อนสีน้ำเงินเขาจะรีเอ้ยน้ำเงินเขาจะรีเพื่อนน้ำเงินเขาจะรีเพื่อนมาปีนหน่อยได้ป่ะตรงกลาง
ตีถึงปะ
ตรงกลางน้ำเงินรีเยอะมาก
เจนเจนขอโทษเดี๋ยวคุยเองคุยเอง
มาตรงกลาง
หมวงบุดกูดิ
คนนี้คนนึงนะคนนี้ชุบอยู่สีขาวชุบอยู่คนนึง
พายชุบอยู่
กูตาย
สีขาวสีขาว
หมวกตายหมวกตายหมวก
เอาหมวกหน่อยเอาหมวกคนนึง
สีขาวเหลือคนนึงพี่จุ๋ม
ชูหมวงอยู่กูชูหมวงอยู่
ปิดให้ปิดให้ปิดให้หมดเลย
ไม้อยู่ได้ไม้ได้ฟรี
สวยสวยนี่ขอบวงมีคนนึงสีขาว
ปิดให้หมดปิดให้หมดเลยกูปิดให้หมดแล้วตรงกลางอ่ะ
ไม่เอา
หมวก
ไอ้หมวงหลัง
ชุบให้หน่อยชุบให้หน่อยเพื่อนตายชุบให้หนูหน่อย
เธออยู่โทษ
มิวตายเด้งอะนะมิว
ขัดให้พี่บงพี่บงขัดให้
เด้งหนูหน่อยเด้งให้หนูหน่อย
ไอ้สีขาวเขาเหลือไม้คนนึงนะเหลือไม้ผู้หญิง
ตรงกล่องอ่ะตรงกล่องเขาจะชุบกัน
ต้องกล่องเขาชุบเยอะ
นี่มานี่มานี่
ใช่ใช่
ปิดให้เดี๋ยวปิดให้ตรงกล่องอ่ะ
หมวงหมวงหมวงบุดบุดบุดกูหมวง
ไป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 
แล้วนึงนัวจัดเลย
เดี๋ยวชุบให้
เจนมาเจนมา
บุดกูเลยปะ
ตรงกลางเขาชุบ
ขัดให้หน่อยขัดให้หน่อยพายชุบอยู่
มาพี่ขอวงเขาไปคนนึงมานี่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 
ต่อยไม้
ฮัลโหลครับ
ซิโม่เขารีขึ้นมานะ
ฮัลโหลครับมีใครปักหลามไหมปักหลามมีไหม
หมวงบุดกู
กูจะพังไหมนอ
เฮ้ยเขายืนให้ยืนให้
เขาชุบเขาชุบเขาชุบยืน
สวยสวยสวย
ปิดให้ปิดให้ยืนให้หน่อยยืนให้หน่อยปิดให้หมดเลย
สีม่วงอยู่ตรงกลาง
ปิดให้ปิดให้ปิดให้ยืนให้พอยืนให้พอยืนให้พอ
เออมึง
ติดได้ไหม
กูเนี่ยไอ้มุไอ้
ตายแล้ว
จุ่มจุ่มเนี่ย
เขาเร็วคนเดียวเขาเร็วคนเร็วคนเดียวเบิร์ดเลยเบิร์ดเลย
โอ้โหกูวิปเปอร์ตั้งนาน
คุยกับใครอ่ะ
แม่เก็บอ่ะ
นั่นน่ะสิ
พายมาเก็บไหมพาย
ให้แม่เก็บก็ได้นะแม่คง
คือระ
คืออะไร
บัตรอย่างเรายังเก็บไป5 คน
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เมียคิวปะวะ เฮ้ย
ผมเป็นไม้ introvert ทำไมเหรอ
ชื่อเปโกะ
เกาะมันแพง
นี่เสียได้ลั่นปะเนี่ยโบ
นี่เสียงเหมือนคนอื่นมากมั้งเนี่ยอันไหนมึงเปิด
สั้นเพื่อน
ไม่แต่ได้กี้กูว่าไม้แก๊งเราก็มีเยอะนะแม่งเรียกแต่หมวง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 
ไม่
มันหันไปเจอหรือเปล่า
เออ
มึงอยู่ใกล้สายตาทุกคนไงเข้าใจปะ
ไอ้เฮียรับก็เรียกไอ้เฮียตันก็เรียก
ไอ้รองเท้าข้างเดียว
กูหัวหมุนเลย
แต่ได้ยินพี่โจบอก
แต่หมวกน่าจะเยอะสุดอะเมื่อกี้
ยืนพอเดี๋ยวกูไปแดงยืน
หมวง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 
ไม่มันหันมาเจอพอดีไง
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับน้องชาย
ขอบคุณใครอะเขาออกหมด
คุณใครอ่ะ